เฮ้ย
เบียร์คะ
มีประกันไหมเหรอ
เบียร์ เบียร์
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เบียร์หันมาหน่อย อันนี้เป็นการขับรถครั้งแรกในชีวิตใช่ไหม
เป็นการขับรถครั้งแรกในชีวิตจริงๆ
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวนะคันเร่งอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวคันเร่งฝั่งนู้น
อ่ะสอนสอน
ไอ้ตรงนี้คันเร่งใช่ไหม
เออ เออเอากลางเบรก
กลางเบรกไอ้
เออ
มีสองอันใช่ไหม
เออมีสองอัน
แล้วหลักการง่ายๆ
ก็คือปิดปิดประตูได้ละปึ๊บ
เกียร์ เกียร์ละคะ
เอานี้ลง
เปิดไฟก่อนนะ
อันนี้อันนี้ P
เปิดไฟเปิดไฟได้
P P นี่คือเกียร์เกียร์ว่าง
เดี๋ยวว่าง
เอ้ย P นี่คือเกียร์ว่างเกียร์จอดแหละ N เกียร์ว่าง
ก็คือใช้ไปไหนก็ได้ใช่ไหมเกียร์ว่างมันว่าง
ไม่ได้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  <laughs> นี่เราไปเกียร์หนึ่งเลยเดิน
N
บีบบีบแล้วก็มา D
N D อ่ะ
เออบีบแล้วก็มา D เหยียบเหยียบเบรกไว้ก่อน
เหยียบเบรก
เหยียบเบรกเบรกคืออันกลางเออเหยียบเบรกไว้ก่อน
เบรกอันนี้ คนคนใช้เท้าเดียวปะหรือว่า
อ่ะใช้เท้าเดียวใช้เดียวใช้เดียวเขาใช้เท้าเดียว
คน เท้าเดียว
เท้าขวาด้วย
เหยียบเบรกปุ๊บอ่าปล่อยเบรก ปล่อยเบรกหมุนพวงมาลัย
เฮ้ยมันไปเองเลยเหรอ
อ่า ไปเองไปเองไปเองแล้ว ก็ค่อยๆเหยียบคันเร่งส่งไปทีละนิดทีละนิด
auto auto
ไม่เหยียบได้ปะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันต้องค่อยๆเหยียบเบรก
เออเบรกต้องค่อยๆเหยียบ ค่อยๆปล่อยเบรกแล้วก็เหยียบคัน
เฮ้ยแล้ว แล้วกูจะรู้ได้ไงมัน มัน
พ้นไม่พ้นเหรอ
เออ
มึงมึงอย่าขับเร็วแบบมึงมึงก็เออมึงก็ปล่อยไป
เออช้าๆไม่ต้องเหยียบก็ได้ปล่อยให้มันไหลไป
เนี่ยกูไม่เหยียบคันเร่งเลย
เออเออ เออ
ผลปะ
พ้นพ้น
พ้นพ้นพ้นเดี๋ยวกูคอยดูให้ฝั่งเนี้ยเออพ้นมึงก็คืนพวงมาลัยให้ตรงแล้วคืนพวงมาลัยตรงก็คือจะตรงคือลักษณะตรง ก็คอยปรับนิดหน่อย
นี่ไม่เหยียบคันเร่งเลย
ลองลองเหยียบพวงเหยียบคันเร่งส่งไปนิดนึงก็ได้
เฮียแม่งแม่งมันมันมีรถข้างๆกูไม่ค่อยอยากเหยียบ
อ๋อ เอออย่างนั้นไป อ่านี่คือเบรกเบรกนี่มึงต้องค่อยๆจังหวะเบรกค่อยๆเลียเขาเรียกเลียเลียเบรกอันนี้จริงๆคือมันจะค่อยๆแบบเออ
อันนี้ ค่อยๆเลยนะ
คือสมมติมันจะค่อยๆแบบถ้าอย่างเงี้ยคือว่ายังเบรกไม่ดี
ได้ดี เออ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  กูต้อง
ต้องเบรกอย่าให้กระตุกอะเบรกให้นิ่มอะ
แล้วเลี้ยวกูเลี้ยวได้ป่ะเว้ย
เลี้ยวได้เลี้ยวได้
กูกู
แนะนำตรงไปดีกว่าแล้วก็ถอยเออตรงไปแล้วค่อยถอย
ตรงไปแล้วค่อยถอย
ตรงเออชิ้นนี้หน่อยเหยียบเบรกเหยียบเบรกตรงไปไหนวะ
บ้าวค่อยๆเหยียบ
<laughs> เออแล้วก็ถอย
ถอยนี่คือเกียร์ต้องเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ R return
เออ เอาขึ้นไปข้างบนเออ นั่นแหละเออแล้วก็ แล้วก็ถอยแล้วก็หักลงมาอะไรแบบนี้
เบรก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 
เหยียบเบรกเหยียบเบรกมาเหยียบเบรกด้วยเหยียบเบรกด้วยเออค่อย
ค่อยๆถอยค่อยๆถอย
ค่อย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 ๆปล่อยเบรกค่อยๆปล่อยเบรกเออค่อยๆปล่อยเบรก ค่อยๆปล่อยหักหมดยังหักให้สุดเลย
ยังยัง
ให้สุดเลยเออหักให้สุดเลยไปปล่อยไป
ถึงแล้ว
เออค่อยๆปล่อย กูบอกเหยียบเบรกก็เหยียบเบรกนะ <laughs> เหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรกเออแล้วก็คืนพวงมาลัยตรงแล้วก็ถอยถอยได้ถอย ถอยคืนตรงมาอย่างนี้หน่อยเหยียบเบรกเหยียบเบรกเหยียบเบรก ค่อยๆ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 เลียค่อยๆเลียเออเบรกเบรกเออแล้วก็หักคืนมาฝั่งนี้ปล่อยปล่อยไปค่ะแล้วก็มามาเอ้ย
ตื่นเต้นเลย เออ
มา
เปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดินหน้าเดินหน้ามาดีเออ
เกียร์ก่อน
แล้วก็ เออหมุนไปหมุนไปปล่อยค่อยๆปล่อยคันเร่งเอ้ยค่อยๆปล่อยเบรก ค่อยๆปล่อยเบรกไปเออปล่อยไปค่อยๆปล่อยไปคืนพวงมาลัยไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเออ เออ คืนมาแค่นี้เออแล้วก็ตรง
เออ ก็เอออันนี้คือตรงแล้วใช่ไหม
เออ ทีนี้ตรงแล้วเออตรงแล้วก็ไป เออ
ตีนหนักด้วยเหยียบกระเดื่องมา
เออ พอใกล้ถึงแล้วเราก็ค่อยๆเลียเบรกไป
อ่าเบรกเป็นแล้ว
เออ เอ
อุ้ย
เออ
อเบรกเบรกเบรกได้เบรกก่อนก็ได้เบรกเบรกก็ได้มีรถมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวกูถอยเอง เดี๋ยวมันไม่พ้นนี่อ่ะ
รถพ่อกู
เออ
ต้องกูต้องไปจอดตรงไหนเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมึงลงไปเดี๋ยวกูไปถอยให้โอเค อ๋อมึงหลบให้หนี
กลับเลยก็ได้นะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกไหม
กลับเลยนะโย
ตื่นเต้นนี่ เออกลับเลยกลับเลย
หนีรีบเอารถกลับบ้านเลยอ่ะ